อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เช้าวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม หกหก นะคะ <laughs> มาเบิงแพะพันธุ์พื้นเมืองจ้า แพะพันธุ์พื้นเมืองของอดัมฟาร์ม แพะก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นะคะ ราคาเพิ่นบ่สูงปานใดแล้วช่วงนี้เพิ่น ราคาลงเนาะค่ะ เหมาะแก่การที่จะซื้อมาเลี้ยงอยู่ค่ะ บัดนี้ ราคาขึ้นเขาก็จังขายเนาะค่ะ ได้หลายโตแล้วเขาก็จังได้ราคาดีเขาก็จังขายเพิ่นเนาะค่ะ ของอดัมฟาร์มนี่เขากับกลุ่มเครือข่ายแพะแกะที่ร้อยเอ็ดนะคะ เพิ่นก็สิมี เป็นกลุ่มเนาะค่ะยามขายขายเป็นกลุ่มมันก็ มีช่วงมิกมันก็จะประกาศให้รู้นะคะ ว่าเออเขาจะมารับซื้อช่วงใดช่วงใดเนาะค่ะ ประธานเพิ่น ของอดัมฟาร์มเนี่ยเคยเลี้ยงแพะสามสิบสี่สิบโตอยู่ด้วยจ้าขายยกคอกไปแล้วค่ะ อันนี้เขามาเลี้ยงใหม่ค่ะ เอามาสี่โต เอามาสี่โตออกแม่แพะลูกแล้ว แล้วก็เพิ่นก็ชนตายแน่นี่ค่ะ คนนี้ค่ะชื่อว่าเอิร์ธ ชนตาย คันบ่ชนตายนี่ก็จากสี่โตก็ปีกว่าก็จะได้เป็นอัน เกินว่าหยัง มันปีประมาณปีหกเดือนเนาะค่ะ ได้สิบสองโตละจ้าค่ะเพิ่นบ่ บ่ต่ำตายกับแม่เพิ่นเลี้ยงลูกบ่ทุกโตนะคะ บางโตก็ออกลูกมากอะ บ่เลี้ยงลูกก็ตาย บางโต ออกลูกแฝดก็เลี้ยงโตเดียวสิไหมจ๊ะ ซื้อมาสี่ปีกว่าเขาก็ได้เพิ่มมาโตเดียวค่ะ เพราะว่าโตที่ซื้อมาเพิ่นก็ต่ำตายแน่แล้วก็ได้ลูกผู้ชายพ่อใหญ่ๆแน่เพิ่นก็ต่ำตายไหมคะนี่พ่อเพิ่น ไว้หลายเอิด ต่ำโตผู้ตายไปสามโตแล้วค่ะ แล้วก็ต่ำ ต่ำกวางตายไปโตหนึ่งโอ้โหสูญเสียเลยค่ะ เสียเลยรีโตนพร้อม อ๋อค่ะเพิ่นมาเอาหญ้าเนาะค่ะ ให้เพิ่นกินอยู่นี่กะ ทางนี้เอิดกินนี่แพงโกลาเนาะค่ะ แพงโกลา ให้นี่แพงโกลา ให้นี่ลูซี่จ้ะ ให้ทั้งลางหญ้าในค่ะ เอามันครบๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง สัตว์เลี้ยงก็สิคือคนเฮานี่เนาะจ้ะ แพะแกะกวางก็ได้เพิ่นก็สิเบื่อเป็นเนาะค่ะ มือนี้เอาลูซี่มือนี้เอาแพงโกลาให้จังซี่เนาะค่ะ สลับกัน มือนี้เอาหญ้าในให้แน่จังซี่เนาะค่ะ เหลือเฮาก็ขายจ้าบาทเนี่ย ค่ะเหลือก็เป็นรายได้ของเฮาเนาะค่ะ ตอนนี้หญ้าในเฮาบ่ทันได้พอสิตัดได้เนาะค่ะ มีแต่คนถามซื้อจ้ะหญ้ายาวบ่ทันเนาะค่ะ หญ้ายาวบ่ทัน มีแต่คนถามซื้อ สมพอใจอยากปลูกหลายๆไร่อยู่เด้อค่ะหญ้านี่ เสียดายเนาะค่ะเพิ่นถามซื้อแล้วบ่มีให้เพิ่น มามาอย่าดื้อเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอสำนีก่อนด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วย ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า